อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ พาหุงสหัสมภิเนมิตสาวุทานตังกรีเมฆลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสามราติงโกรัมปนาระวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมา ทโพตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเกตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทติสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิการตวานาคาธมุทรังอิวคาพินิยาเจนจายโทนทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิเทงปุตเตนะเทระภุชเคนะธมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทติภุชเคนะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิเวทานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานลพันตาเท ปทาคิเน ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเว สุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตปิตาไมหังมาทะเกเตมุนิสราสิเสปเตปิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิปิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหัตเยเมอนุรุทโธสาเรโพโตจะทากิเนโกนัญโยปิติภาคาสเมโมคาลาโนสวามะเกนากิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกาสโกจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตปิติภาคาสเมงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิ Sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe Mettasuttakaṃ, Dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca Āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.